สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับนาย Subhakirn caster นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาประกาศเรื่องอัดสดนะครับ ว่าผมจะอัดสดแล้วนะครับ ก็โปรแกรมนี้เลย หาโหลดได้ที่ Play Store นะ พิมพ์ไปว่าโชว์นะครับ ก็ให้ท่านนะครับ เวลาจะมาดูผมนะครับ ให้ท่านพิมพ์ว่า พิมพ์มาเลยนะครับบอสนะครับ เนี่ยครับบอสซ่าซ่านะครับ แล้วก็อันไหนอ่ะ อันแรก อันแรก ใช้เน็ตตัวเองอัดสดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ติดตาม ใช่หรือเปล่าวะ โอ้ ช่างแม่งเถอะ ครับ แล้วก็คอยดูนะครับ ที่ผมอัดสดไปดูสองวิวสองครั้งเนี่ย ครับ ก็วิธีโหลดนะครับ เข้าไป Play Store นะครับ จะมาสอนเลย เข้าไป Play Store เขียนว่าโชว์นะครับ โชว์ โชว์ ของผมมันเป็นคนละอันกัน เข้าใจ <coughs> SHOU นะครับ โชว์ SHOU อย่างนี้นะครับ ขอเสียบสายชาร์จแบตแป๊บนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดังตอดหน่อยนะครับ เขียนไปว่าโชว์นะครับ นี่เลย อันแรกเลยนะครับ อันแรกเลย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เข้าไปดูกันนะครับ จะอัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาลงเสร็จก็อัดเลยอะ คอมเมนต์ด้วยนะ